เรามากลางวันตลอดเลยเนาะวันนี้วันอาทิตย์นี่ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จะบอกว่าวันนี้เป็นเหมือนกับวันสุดท้ายของการ จบโปรเจกต์ Let Me White ของ Neon ใช่ไหมวันนี้เรามาถ่ายคลิปจบกันแล้ววันนี้ พี่จะเอาผิวน้องๆแต่ละคนมาอวดว่าแบบให้ดูแบบแง้มๆดูก่อนว่าแต่ละคนเขาแบบเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับให้ดูใครก่อนดีนะ เอาตามลำดับเลยเอาน้องอ้อก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ จ้าเอ๋
สวัสดีค่ะ
น้องอ้อเป็นไงบ้าง
ยืนเขาอยากให้เห็นเขาอยากให้เห็นหุ่น
เห็นไหม ดูหุ่นดูผิวด้วยดูหน้า
ค่ะ
คือสว่างคือขาวขึ้นมากเลยนะครับทุกคนจำน้องอ้อได้ปะน้องอ้อมาวันแรกคือแบบว่าเป็นไงบ้างน้องอ้อเล่าให้ฟังหน่อย
อ้วนแล้วก็ดำมากค่ะอ้วนกว่าใครในบ้านแล้วก็ดำเป็นอันดับสองนับจากที่ห้าลงมา
ครับ
แต่ทุกวันนี้คือโอเคแล้วค่ะผิวใสขึ้นเยอะแล้วก็น้ำหนักลงเยอะใช่ค่ะ
<laughs> คือขาวเลยแหละเนาะหน้าขาวเลยแหละขาว
แล้วก็น้ำหนักลง น้ำหนักลงส่วนเขาเรียกอะไรสัดส่วน
กางเกงหลวมเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
สัดส่วนเล็กลงเล็กลงเล็กลง
สัดส่วนลงเยอะมาก
ถ้าคนติดตามพี่ไลฟ์สดมาตลอดนะจะจำได้ว่าเสื้อตัวนี้น้องอ้อใส่ตอนที่ไปสัมภาษณ์ที่กรุงเทพตอนนั้นใส่แล้วจะเป็น
ไปสัมภาษณ์
แหนมตุ้มจิ๋วเนาะจะเป็นแหนมเนาะตอนนั้นเป็นน้องแหนมเนาะ
สามชั้น แหนมประโยชน์เลยค่ะ
แหนมประโยชน์เลยตอนนี้ไม่ย่นแล้วนะไม่แหนมแล้วนะคือตอนนี้คือได้เลยทั้งหุ่นทั้งผิวนะครับเดี๋ยวรอดูพี่เอมีชุดสวยๆให้น้องอ้อใส่ในวันที่23ที่งานที่โคราชเราไปดูน้องอ้อตัวจริงกับเด็กๆทั้ง5คนตัวจริงว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าวันนี้คือน้องอ้อรู้สึกมั่นใจขึ้นปะ
ค่ะ มากค่ะ
มั่นใจขึ้นรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้น
มั่นใจขึ้นมากค่ะจริง
ครับผมโอเคมีอะไรฝากถึงทุกคนที่อยู่ทางบ้านปะครับ
ๆฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพราะว่าทุกผล ไม่ใช่ทุกไลค์ทุกแชร์เป็นผลให้ ก็คือยังไงอะ
เดี๋ยวพี่เอพูดแทน
อ่ะค่ะ
คือทุกไลค์ทุกแชร์มีเหตุ
มีผล
มีผลกับทุกคนเพราะว่า ใครที่ได้ไลค์ได้แชร์เยอะสุดคนนั้นจะได้รางวัลที่1ซึ่งจะได้รางวัลมูลค่า
ใช่
300,000 บาทจากนีออนแล้วก็ YB Clinic ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะขอบคุณน้องอ้อครับน้องอ้อผ่านไปต่อมาน้องเนยเชิญครับ
ค่ะ
นี่คือ
สวัสดีค่ะ
น้องเนยเป็นไงบ้างปัดโถ คือแบบ <laughs> น้องเนยโอโม่มาเลยอ่ะ
ผอมไหมผอมไหม
คืออย่างแรกเห็นชัดเจนมากคือขาวมากนะครับขาวมากๆขาวมากขาวเวอร์พูดเรื่องความขาวก่อนน้องเนยเป็นไงบ้าง
ขาวขึ้นมากตอนนี้จากที่ค้ำแดดนะคะก็สีผิวเริ่มสม่ำเสมอแล้วค่ะ ขาว
และสิ่งที่ชัดอีกอย่างหนึ่งของน้องเนยคือน้ำหนักลง
หุ่นนะคะ 15
คือแบบหมุนรอบนิดนึงหมุนรอบนิดนึง ยก ชูมือขึ้นบอกไปมากางแขนขึ้นแหละลง คือดูขาเล็กลงแขนเล็กลง
ค่ะ
เอวเล็กลงมีคอตอนมาแรกๆน้องเนยไม่ได้เอาคอมาด้วย
ใช่ตอน
ตอนนี้มีคอแล้ว
ตอนละหงแล้วค่ะ
พูดโชว์นิดนึง30 วันอยู่กับนีออนเนี่ยอยู่กับพี่เอเนี่ยลดไปกี่กิโล
30 วันนะคะที่อยู่กับนีออนนะคะลดลงไป 15 โลแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างตบมือ เป็นไงงานดีปะคือดีมากคือแบบ
ดีมากค่ะ
น้องโมมีอะไรจะฝากไปรู้เอาพูดถึงความรู้สึกก่อนมั่นใจขึ้นปะ
มั่นใจขึ้นมากๆค่ะกล้าแต่งตัวค่ะ
ดูใกล้ๆอันนี้คือสดนะครับหน้าสดน้องโมนะครับสดมากนะครับเนี่ยไปน้อง
เนยน้องเนยค่ะ
สับสนตลอดเลยอ่ะนี่หน้าสดน้องเนยดูคอดูหน้านะครับดูแขนดูขา คือมันดีมากนะครับดีมากๆเลย อ่ะน้องเนยฝากนิดนึงลูก
ก็ ฝากโหวตให้เนยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคุณอาจได้เป็นคนต่อไปที่
เพราะว่าเรา
จะได้เข้ามาอยู่
จะเปิดรับซีซั่น2 ด้วย
ใช่ ซีซั่น2ค่ะ
ใครอยากมาอยู่บ้านนีออนแบบทุกๆคนก็กดไลค์กดแชร์ไว้เห็นคลิปอะไรกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันกับน้องๆน้องโมน้องเนยกับทุกๆคนในวันที่23ที่โคราชกับชุด
ค่ะ
Evening Gown ที่สวยที่สุดในโลกนะครับโอเคไว้เจอกันที่วันที่23นะคะบ๊ายบายต่อมา
น้องมอสวัสดีค่ะ
น้องโม นี่ไงซิปัสหาบัลลือ คือนี่คือน้องโมให้ดูชัดๆก่อน คือหน้าน้องโมสดแค่ไหนถามใจดูถามสิถามเลย
สดมากค่ะ
สดมาก สดมากสดทั้งตัวนะครับน้องโมมาแรกๆคือผิวดำมาก
ดำมากแล้วก็อ้วนมาก
ดำมาตลอดชีวิต ดำมาตลอดชีวิตแล้วก็อ้วนมากเอาพูดถึงผิวก่อนเรารู้สึกยังไงที่ผิวเราขาวขึ้นมากขนาดนี้ใน30วัน
ดีใจมากค่ะปลื้มปลื้มนีออนมาก
ครับ ปลื้มมากมั่นใจขึ้นไหม
ๆมั่นใจเยอะเลยค่ะ
แล้วคือ น้ำหนักน้องอะดีคือถ้าคนติดตามนีออนตลอดจะรู้นะว่าทุกคนที่มา5คนคือจะดำหมดดำมากดำแบบเน้นๆแน่นๆเลยนะครับแล้วตอนนี้คือนอกจากเราจะขาวขึ้นมาอาซูมใกล้ๆนะครับนี่คือ30วันผลงาน30วันของนีออนนะครับนี่นะครับคือมันสว่างขึ้นมากนะครับแต่ละคนจะระดับความสว่างจะต่างกันเพราะว่าพื้นฐานแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าสว่างขึ้นทุกคนขาวขึ้นทุกคนโดยเฉพาะผิวหน้านะครับผลงานเซ็ตหน้าใสเป็นยังไงล่ะ
ใช่ค่ะจะเห็น หน้า มาก
ชัดเจนเลยชัดเจนพิสูจน์ให้เห็นเลย
คุณก็
หุ่นก็ลงเยอะ
มีเอว
นี่ต้องใส่ต้องมีที่มัดข้างหลังเพราะว่าอะไรเสื้อมันตัวใหญ่จริงๆไม่ใช่เสื้อเนยด้วยนะไม่ใช่เสื้อโมด้วยเสื้อเนยเสื้อเนย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโมเดี๋ยวเนยก็แล้วแต่นะคือแบบ คือผอมลงกี่กิโล30วันกี่กิโล
11 โล
11กิโลประเบอร์ คือ11กิโลคือปังมากอ่ะ11กิโลลงไปใน30วันแล้วก็ผิวขาวขึ้นมาขนาดเนี้ย เมื่อก่อนเราเคยลองกินยาลดน้ำหนักปะ
ลองค่ะลงแต่ก็ลงแบบเดือน2
ลงมา
โล3 โลเงี้ยไม่เคยคิดว่าเดือนหนึ่งจะลงได้11 โลค่ะ
เรือนเดียว11โลอเมริต้าทำได้ไงสวยไหมล่ะ
ใช่ ค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมสั่งไปกินจะได้แบบนี้
แล้วก็เรื่องผิวเราเคยใช้อะไรมาบ้างเมื่อก่อนที่แบบพยายามขาวอ่ะอยากเคยใช้อะไรบ้าง
ก็หลายตัวนะคะ ไม่พูดชื่อดีกว่า
ไม่พูดชื่อไม่พูดชื่อเราเคยใช้มาหลายอย่างแต่ไม่เห็นผล
หลายอย่างค่ะแต่นีออนนี่คือเสกสรร
30 วันคือแบบเจ๋งปะล่ะ
เจ๋งมาก ความขาวนี่ความใสนี่มาปังเลยค่ะ
ดีงามมาขำฟอง อันเนี้ยพี่จะบอกว่าพี่อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำโปรเจกต์ Let Me White เพราะว่าอะไรรู้ป่ะที่ผ่านมาพี่เอ รีวิวเฉพาะคนในครอบครัวเป็นญาติพี่น้องเดี๋ยวคนจะหาว่าแบบมึงเมคหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยคัดเลือกมาจากคนทั้งประเทศแล้วดำมาจริงๆด้วยแล้วไม่รู้จักมาก่อนและพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า30วันเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้นะครับคือโมอ่ะผอมขึ้นแล้วสวยขึ้นมากสวยขึ้นทุกคนนะ
ใช่
โมมีคนหนึ่งที่สวยขึ้นมากๆเหมือนกันเพราะโมเป็น
อยู่ทะเลก็ใช้ได้อันนี้ก็อยู่ติดทะเลนะคะแล้วก็ขาวได้ขนาดนี้
สุดยอดมากเลยอ่ะ
นีออนช่วยได้
พี่ดีใจที่สามารถเปลี่ยนสีผิวให้ทุกคนได้นะครับโอเคขอบคุณน้องเนยฝากก่อนฝาก น้องโมฝากอะไรบ้างบอกมา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์โมด้วยค่ะแล้วก็ <laughs> ถ้าสมมติกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะคุณก็อาจจะมีสิทธิ์ได้เข้ามาอยู่แบบโมนะคะมันเป็นอะไรที่ดีมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
เดี๋ยวนีออนกับอเมริต้าเดี๋ยวเปลี่ยนชีวิตให้แบบนี้นะค่รับ
ใช ค่ะ
โอเคขอบคุณครับน้อง
ขอบคุณค่ะ
โม โอเค น้องฟิวกับเธอหน่อย
สวัสดี
<laughs> นี่คือน้องฟิวช่างแต่งหน้าวันนั้นที่แบบจำได้ไหมที่พี่เอโพสต์คลิปไปล่าสุดตอนนั้นคือแบบ เป็นตะลุโตนเนาะ เป็นช่างแต่งหน้าผิวเข้มเป็นตะลุโตนแต่ตอนนี้คือเป็นยังไงบ้าง
ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ
น้องฟิวเป็นคนที่เห็นผลเร็วที่สุด
ใช่
2 สัปดาห์แรกน้องฟิวลอยมาเลย
มาเลย
ลอยมาเลยดูหน้าก่อนน้องฟิวผิวคล้ำมากเมื่อก่อนแล้วมีรอยสิวเต็มหน้านะครับตอนนี้คือแบบดีมากอ่ะคือหน้าใสมากทุกคนสดนะครับตอนนี้คือบางคนยังไม่อาบน้ำคือกลิ่นเปรี้ยวส้มมาก
หน้าสดเลย หน้าสดมาก
<laughs> อันนี้คือสดมากนะครับทุกคนสดมากดูแขนหน่อยลูกฟิวเป็นไงนี่คือน้องฟิวนะครับจากคลิปที่ดำๆแหล่ๆนะครับดูความเปลี่ยนแปลงตอนนี้เป็นยังไงบ้างฟิวมั่นใจขึ้นมากไหมลูก
มั่นใจมาก100%เลย
บอกภาษาอีสานหน่อยดิลูก
แต่ก่อนแบบว่ามั่นใจเห็นยังกับว่าค่อยมั่นใจซุมือนี่แบบมันหนาทั้งมันหนาทั้งมันใจ
<laughs> ทุกคนอย่าเดมือมาตบลูกน้องนะลูก <laughs> คือฟิลมีปัญหาแค่เรื่องสีผิวที่เข้มเท่านั้นนะครับแต่คือเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ฟิลคือเปลี่ยนไปมากทุกคนน่ะเปลี่ยนไปมากเลยนี่
อย่า
ดูผิวหน้าชัดๆสดมากนะครับหน้าสดมากนะครับเห็นรูขุมขนชัดเจน
No make เลยครับ
no makeup นะครับนะดูแขนนะครับนี่จากวันแรกที่พี่ไลฟ์สดให้ดูตลอดและอัดคลิปไว้ตลอดนะครับนี่คือความเปลี่ยนแปลง30วันกับการอยู่บ้านนีออนนะครับ น้องฟิลมีอะไรฝากบ้างลูก
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฟิลด้วยนะครับช่วยโหวตช่วยแชร์1โหวตต่อ1คะแนนครับ1ไลค์1แชร์ต่อ1คะแนนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ฝากก็คือถ้าใครกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะครับก็จะได้เป็นผู้โชคดี5คนเหมือนกับพวกฟิล5คนนะครับที่เข้ามาในโครงการนี้นะครับก็ถ้าเกิดอยากเป็น
ใช่ ครับ
ผู้โชคดีนะครับก็กดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะครับ
ครับ ครับ
น้องฟิวครับ
ครับบ๊ายบายไว้เจอกันวันที่23นะครับ คนต่อไปจะเป็น มนุษย์ที่ผิวดำที่สุดที่พี่เอเคยรีวิวมา คนนี้เป็นคนที่พี่เอเดี๋ยวจะไม่ให้ดูเป็นคนที่พี่เอแบบ ตั้งแต่เกิดมาที่ทำรีวิวตั้งแต่ทำนีออนมาคนคนนี้เข้มที่สุดดำที่สุดงานหินที่สุดนะครับคือมาดูกันมานั่นก็คือน้องเบียร์นั่นเอง เบียร์ หากินหัวคือแบบใส่ขึ้นมาเห็นน้องใครจำน้องเบียร์ได้บ้างอ่ะน้องเบียร์เป็นคนที่ผิวเข้มที่สุดในบ้าน5คนดำแบบ ใครเคยกินปิ้งปลาดุกไหมอ่ะเคยปลาดุกย่างอ่ะ
ปลาดุกปลาดุกอย่างเงี้ย
ปลาดุกย่างสียังไงตอนนั้นเบียร์สีอย่างนั้นเลยดูผิวตอนนี้นะครับ หน้าสดของเบียร์นะครับ30วันเบียร์ป๊าดเบียร์มันเอาจริงๆพี่ยังตกใจอ่ะเอาตรงๆป่ะพี่เอไม่ได้เข้ามาอาทิตย์หนึ่งเพราะพี่เอติดงาน
ครับ
พี่เอตกใจมากอ่ะนี่ดูเต็มตัวของน้องเบียร์นะครับ คือเป็นยังไงบ้างอ่ะคือมันสุดยอดไหมอ่ะคือ30วันกับอยู่บ้านนีออนนี้แบบเบียร์แบบเบียร์พูดกับพี่เอหน่อยสิเบียร์รู้สึกไงบ้างลูก
รู้สึกแบบว่า มั่นใจมาก
เบียร์มันหล่อขึ้นเนาะเป็นคนชักด้วยมีคนหล่อรู้สึกว่าตัวเองหล่อขึ้นปะ
ครับรู้สึกครับ
เห็นไหม
มีแต่คนทัก
พี่เอจะบอกว่าเบียร์เป็น คนที่ผิวเข้มที่สุดตั้งแต่พี่เอรีวิวมาไม่ว่าจะเปลี่ยนสีผิวชาวนาไอ้หำแหล่น้องกุ้ง หรือใครก็ช่างนะครับทุกคนผิวเข้มหมดแต่ว่าเข้มไม่เท่าน้องเบียร์เบียร์เข้มแบบขั้นหันหรือโหดอ่ะคือแบบเต็ม10ให้100อ่ะคือเข้มมากนะครับเข้มแบบปิดไฟเห็นแต่ฟันนะครับแต่คือวันนี้แบบ มันชัดเจนมากกับเบียร์ทุกคนดูสิครับดูความใสของหน้าของน้องนะครับคือมันชัดเจนมากเห็นรูขุมขนที่แบบชัดเจนและใสมากหล่อขึ้นมากนะครับเอาดูแขนหน่อยลูกดูแขนหน่อยเบียร์ นี่นะครับมันถ้าเทียบตอนนี้คือกับเมื่อก่อนคือมันต่างกันแบบ คนละโลกอ่ะคือมันเบียร์หล่อขึ้นยอมรับก็ได้มึงหล่อขึ้นเบียร์ เบียร์หล่อขึ้น เอาเบียร์ฝากนิดนึงครับ
ก็ บังคับให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากเห็นผมหล่อต่อไปนะฮะ นะครับก็คนที่กดไลค์กดแชร์ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้มาอยู่บ้านนีออนคนต่อไปครับผม
ครับ พี่จะบอกว่าคนที่ได้รับการกดไลค์กดแชร์คะแนนโหวตมากที่สุดคนนั้นจะได้เป็นผู้โชคดีได้รางวัลชนะเลิศได้รางวัลมูลค่า 300,000 บาทจาก Neon White Thailand และจาก YB Clinic นะครับและคุณอาจจะมีคนที่กดไลค์กดแชร์ที่ร่วมสนุกคุณอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้เป็นคนต่อไปที่มาอยู่ในบ้านนะครับอยู่บ้านนีออนอันนี้คือน้องบูมนะคะน้องบูม ผ่านไปก่อนลูก <laughs> นี่คือการอยู่บ้านของเราจะเป็นประมาณนี้นี่คือไอ้หำแหล่นะครับก็จะอยู่บ้านกันแบบว่า อยู่กันแบบชิลๆนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน นะเราจะมาเจอกันอีกครั้งวันที่ 30 เอ้ยวันที่ 23 สิงหานี้ที่ Terminal 21 โคราชนะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงโฉมแบบ 100% ให้กับน้องๆทุกคนมาดูว่าทุกคนจะขาวขึ้นมากแค่ไหนไปดูตัวจริงได้ แล้วก็หล่อขึ้นแค่ไหนสวยขึ้นแค่ไหนไปดูกันนะครับ รอติดตามนะ ใครอยากขาวช่วงนี้จริงๆ ยังไงก็ต้องนีออนนะครับ ไว้ใจนีออนเถอะพี่พิสูจน์ได้เห็นขนาดนี้แล้วอ่ะคือไม่ซื้อตอนนี้ซื้อตอนไหนอ่ะจริงๆนะจบปิ้งไป
ดื่มน้ำนะครับ